สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็ได้มานอนอยู่ไร่นะทุกคนมื้อนี้ คือมื้อนี้ เฮาอัน ดำไร่ดำนานี่ก็พากันตั้งใจว่าสิมานอนไร่นะมื้อนี้ มากับบ่าวเฮนสองคนคือ มื้อนี้มาเฮาก็มาเฮ็ดกินอยู่พี่เลยเฮาก็เตรียมพวกติบข้าวติบน้ำมาเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ว่าสิมาปิ้งไก่นะทุกคน ปิ้งไก่นะคืออัน มื้อก่อน ได้กินอัน คนในบ้านนี่เขาปิ้งไก่ให้กินนะแซ่บแซ่บทุกคน แต่ฮู้บ่ว่าเขาเฮ็ดอะไรปิ้งไก่ใส่อัน ปิ้งไก่ใส่อันนี่นี่นี่ ใส่ปลาแดก เขาเอาปลาแดกเอือบนะทุกคน เออแล้วก็บ่ใส่หยังเลยแต่ว่า มื้อนั้นเขาปิ้งเป็นโตแซ่บอีหลีนะ คือเฮาก็หาก็เคยกินเลยมื้อนี้ สิมาเฮ็ดให้ทุกคนนะครับชมกันเฮ็ดกินเบิ่ง ว่าแนวใดนะเฮามาเฮ็ดกินเองนี่สิแซ่บหรือบ่แซ่บนะ นี่ก็ตะเว็นกำลังสิตกดินทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะทุกคนหกโมงแลง เดี๋ยวนี้ค่ำไวอยู่นะ คือมาอยู่ในไร่นี่ก็ได้ยินเสียงนกนะพวกนกกดนกหยังนี่นะฮ้องหลายๆทุกคน แต่ว่าไก่ป่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ยินเลยทุกคน คือตอนเช้าที่ว่าเฮามาเกลือไก่อะนะ เฮามาเกลือไก่ก็บ่ค่อยได้ยินนะ แต่ว่าปกติเนี่ยหลายทุกคน มื้อนี้ก็มานอนนี่ก็มานอนกับบ่าวเฮนดีนะ เพราะว่าตั้งแต่เพิ่นมานี่เพิ่นชวนมาหลายเทื่อแหละทุกคนแต่ว่า เฮาบ่ค่อยว่าง ก็เลยมื้อนี้ตั้งใจ พาเพิ่นมานอนนะให้สมใจเพิ่น
<laughs> สบายดีทุกคน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมื้อนี้เฮามานี่ก็เฮาก็มีพวก คือเก่าทุกคนอ่าไฟโซลาร์เซลล์ ที่ว่าใส่อันนั้น เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งอยู่เทิงเถียงเฮานะว่ามีหยังนี่ มีไฟโซลาร์เซลล์เฮาอะเพื่ออำนวยความสะดวกเวลากลางคืนนะ เปิดไฟ ได้สบายเลย นี่คือเฮามีเต็นท์นะทุกคน เฮามีเต็นท์ เต็นท์เนี่ยมาปะไว้แต่เฮิงเลยแล้วก็มีพวกผ้าห่มมีหมอนอยู่อยู่ทางในนะทุกคน คือเตรียมไว้บางที่ บางที่ได้มานอนมาพักผ่อนเด้อทุกคน มีผ้าห่มมีหยังเรียบร้อยนะมืดๆเนี่ยนะ นี่ก็มีเปล ไว้นอนเล่นบางทีนอนเล่นโทรศัพท์มันหยังแนวนี้ แต่พวกขวดพวกหยังเฮาก็มีนะทุกคนนี่ บางที่หนึ่งข้าวหนึ่งนำ แต่เมื่อก่อนไล่กว่านี้นะมีขกมีหยังหมอ คือเฮากับบ่ได้มา เฮิงเติบแล้วล่ะ คืออยู่ไฮ่นี่บรรยากาศดีดีทุกคน คือ แต่ละอันถ้าช่วงว่างๆนะแบบว่า จากที่ว่าเฮาบางทีเฮาขึ้นภูเฮาลงมานั่นนี่ คือมาพักเลย มาพักเป็นการพักผ่อนไปในโตเลยนะ อยู่นี่เฮาก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้พร้อมเพื่อแนวนี้แหละทุกคนเวลาเฮามาเฮาอยากกินหยังเฮาบ่มีของกินนี่เฮาก็สามารถเฮ็ดกินได้ แต่ว่าเป็ดนี่ ยังบ่ทันใหญ่ปานใดทุกคนเป็ดนี่น่าสิเป็น อ่าช่วงเกี่ยวข้าวถ้าช่วงเกี่ยวข้าวนี่ใหญ่เลยเป็ดนี่แต่ว่าตอนนี้ก็ใหญ่อยู่แต่ว่ายังบ่เต็มที่ทุกคน เสียงนกกดฮ้องอยู่นะ วดวดวด คืออยู่ในไฮ่เฮานี่ อ่าตรงเข้าไปข้างในนี่นะทุกคน ข้างในเนี่ยมันจะเป็นป่าที่ว่าใหญ่เลยนะแล้วก็เป็นข้างในนี่มันมีถ้ำพร้อมนะ มีถ้ำพร้อมทุกคนแต่ว่า บ่มีไผกล้าเข้าไปนะทุกคนนะฮะ นี่ก็ตกตอนค่ำๆนี่ก็เป็ดไก่เฮาก็มันก็สิได้ขึ้นคอนนอนนานเลยทุกคน คือ สังกะสีก็อันใดส่ำนั้นนะ เนื่องจากว่างบงบหมดก่อน <laughs> เฮาก็เลยเอาส่ำนั้นก่อน แต่ว่า คือมันก็อยู่ได้นะช่วงหน้าฝนมันก็เข้าข้างในเฮาสิเฮ็ดคอนคอนให้มันนั่นทุกคน โอ้ทุกคน คือแนมไปแนมมาเพราะว่าสังเกตเห็นกระบอมนะ นี่นะทุกคน โอ้ไฟโซลาร์เซลล์ก็เปิดเองเลยนะ ถึง ไฟโซลาร์เซลล์นี่ถึงเวลาแล้วมันเปิดเองเลยทุกคน เนื่องจากว่าเขาตั้งไว้นะ คือมันมีอัน มองเปิดอันนี้ไว้อยู่ นี่ที่เฮาสิตำใส่นี่ก็มีกระเทียม กระเทียมเอามาไว้เอือบนี่แหละทุกคน นี่ก็คือเครื่องปรุงกะ นี่คืออันนั้นเด็ดเฮาเลยนะ อันนั้นรักเฮาเลยมันนี่ ก็คือน้ำปลาปลาในน้ำน้ำปลาแดก เหมือนน้ำปลาปลาน้ำปลาแดก
ใส่นี่เอาบ่ ใส่
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราสิได้มาเอือบเลยทุกคน อ่ะปิ้ง ใส่ไม่ปิ้งเด้อ
บ่ใช่ แบบนี้กัน เกือบกระโทกกัน
บัดนี้ก็ อันนี้รสได้มันยังแสบกะ
น่ะได้
ว้าย เปื้อนมือแน่นั่นแหละ
อืม
นั่นนี่รสได้ เห็นเพิ่นเฮ็ดให้กินนะ
แต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้ล้าง
ล้างเรียบร้อยแล้วเห็นว่าจ้ะ
อืม
นี่ อืม อ๋อทุ หอมปลาแดกนะบัดนี้ ปิ้งไก่ใส่ปลาแดกนะใครบ่เคยเห็นก็เห็นมานี่แหละทุกคน โอ้ไฟแห้งคักกะลิ ตัวใหญ่นี่ยังบ่ทันสุกเลย หึ หึ ปอโถ
เป็นไง
คักอะไร
คักบ่
อืม สมเขาเห็ดเหรอ แต่ว่าลองชิมเบิ่งนะทุกคน สุดยอดเลยแซ่บเลย ไผบ่เคยกินก็ต้องลองเด้อทุกคน อันนี้แนะนำเลยเป็นเมนูแนะนำเลยนะ เป็นนะ
อืม อืมแซ่บ
เข้ากันอันนี้เนาะ อืม แบบว่า คือบ่เคยกินนะ คือมื้อน่ะ มีเขาเบ่งให้กินเขาว่า ลองกินมึงดูอ่ะ
อืม
มันต่างจากที่ว่า เขาปิ้งขายปกตินะ
บ่ปกปกติเนี่ย ปิ้งไก่เนี่ย เพิ่นสิ ใส่เกลือ
อืม
แต่นี่ใส่ปลาแดก
อืมเกลือเกลือแบ่งนัว แต่ใน เห็ดแปลกๆใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดก อืม
กินลองเบิ่งมื้อนะอันนี้ว่ะ มันสิกินได้บ่มันสิเป็นตากินอยู่บ่นั่นนะ
อืม
ได้กัดคำเดียวเท่านั้นแหละ แซ่บเลยสวรรค์หน่อยเลยนะ
อืม
อืม คักอยู่ แซ่บกว่าอันอันนี้ธรรมดา แซ่บกว่าข้าวปิ้งธรรมดานี่หลายเลย เทียบกันบ่ติดนะ อืม แห้งคักไอ้
อืม
อืม อ๋อโถ่ กำลังดีเลย เอาลองเบิ่งอ่ะ นี่นี่ลองเบิ่งวางสีนมันนี่ เออ กับหนังมันนี่ก็แซ่บเลยหนังมันนี่ทุกคน เออ
ฮ้อน
เออ นี่ลองเบิ่งมองสีนอันนี้มันนี่
เดี๋ยวก่อน
แต่นี่มันยังบ่อยากสุกคักปานใดนะ ถ้าเกิดว่าสุกคักนี่แซ่บกว่านี้ อืม
อืม อืม
ยอมรับเลย
แซ่บแซ่บ
เป็นไง เพราะว่า มันเข้ากัน พอเอาปลาแดกมาเอือบเลยเออเข้ากันในเลยร้อนนะ อืม คักเลยนะ อืมให้นี่มองข้ามนี่ นี่ มองข้ามนะ แต่ มันต้องแหมกว่านี้คักนะทุกคน แต่นี่รู้สึกหิวข้าวเลย <laughs> บ่ต้องแหมแล้วมัน อืม อ่อนคักเลยเนาะ เอาบัดนี้ก็เฮากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนพากันอิ่มแล้วมื้อนี้ เดี๋ยว เฮาก็สิได้ไปหาอาบน้ำอาบในทุกคนแต่ว่าช่วงอาบน้ำอาบในก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนนะครับชมกันนะ
<laughs> อย่า
เออบ่บ่แล้วก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะหรือว่าค่ำคืนนี้เฮาก็สิได้ อาบน้ำอาบในแล้วก็สิได้นอนพักผ่อนทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละ
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ทุกคน นี่ก็ จังได้ก็ฝากน้องชายแหน่เด้อทุกคนนี่ก็มี
ฝาก ติดตามมาเด้อ
เบาเห็น มาอยู่นำช่วงนี้นะเพราะว่าเพิ่นมาซอยซอยเวียกเฮาซอยเวียกอันคือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานั่นแหละทุกคนช่วงนี้นะ เพราะว่า ในเฮือนนี่ก็บ่ค่อยมีคนคนคนบ่ค่อยหลายทุกคน ก็เลยเอาน้องชายมาซอยนำมื้อนี้ อ่ะ มีหยังสิเว้า
ก็
เป็นได้อัน เมนูอาหารเฮามื้อนี้
แซ่บแซ่บถือว่าแซ่บหลาย
ถือว่าสุดยอดเนาะ
หากก็บ่เคยกินจักเทื่อแต่ก่อนหน้านี้นะ หากก็กินแหละ
เดี๋ยวมื้อหน้า
แซ่บแล้ว
เอาปลาในพายเนี่ย
อืม
มีอีก ปลานะปลาน่ะหลายแต่ว่า
ปลา อืม
บางทีเบื่อบางทีเฮาเฮากินหลายก็เบื่อนะพวกปลานี่ บ่ค่อยปานใดทุกคนปลานี่กินประจำถือว่าเป็นอาหารหลักเลยแหละ ปลากับหน่อไม้ทุกคนอาหารหลักเลยเพราะว่าปลานี่ก็หาง่ายแล้วก็หน่อไม้นี่ก็หาง่ายทุกคน มีสองอย่างนี่แหละที่ว่า กินประจำเลยนะอ่ะ บ๊ายบายทุกคนกลับขึ้นนี่ก็
บ๊ายบายทุกคน